สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่3เดือนธันวาคม2567นะครับเป็น e ีที่13ของกิจกรรมความเพียรนะครับวันนี้เป็นวันที่3เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านายกัญชัยน้อยชาลีขอสวด ถาวายเสียงสาธยายภาพประสูตรภาพปริ์และมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธปูชาธัรมกูชาสังฆปูชา,ชาและอาจารย์ปูชาเดกครูอาจาทั้งหลายข้อจิตของข้าจาตั้งมั่นมีสตริระลึกได้มีสวานที่จดจ่อในอัคลาพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเดือนบทสวดที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาลีสุ อัตตากัจันตุเทวตาสัตรมังมุนิราชัสะสุนันตุสักขโมหะดังสักข,ขามีจรูเปคิลิสิขาตาลาเพฉันตะตะ,ตะตะลิเควิมานีทีเปรัตเถจักามีตะลุวะมะนะขะหาเนเคหาวัตถุมหิ อิติกุมมาจายันตุเทวาชะละธาลวิสมียะคาคันทพพานอาคาทันทิตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาธโวมสุนันตุธรรมะสะวาณกะโรอายัมพันตาธรรมะสะวาณกะโรอายัมพันตาธรรมสะ วนาการัวยมตานตาบทสวดที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระเข้าตัวหลัตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระเข้าตัวหลัตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระเข้าตัวหลัตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดที่สามบทสวดไตรสรณคมพุทธังสรณังขจามิธัมมังสรณังขจามิสังฆังสรณังขจามิตุติยมปี พุทธังสรนังัจามิตุติยปิธรรมังสรนังัจามิตุติยปิสังขังสรนังัจามิตาติยปิพุทธังสรนังัจามิตาติยปิธรรมังสรนังขจามิตาติยปิสังขังสรนังัจามิบทเสวะที่สี่สัจจกัริยาคาถานัตติมสรนังอันยังพุทโธมีสรนังวะลัง เอตนะชัจจวะเทนะโสติมีโหตุสัพปทานัตติเมสระนังกันยังธรมโมมีสระนังวังเอตนะชัจจวะเทนะสัตชัจวะเทนะโสติมีโหตุสัพปทานัตติเมสระนังกันยังสังโฆมีสระนังวังเอตนะชัจจวะเทนะโสติมีโหตุสัพปทา ยิปนี้จะเป็นบทสวดที่1ถึง4นะครับ